ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vaniRIN sky ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Unbox ฟิกเกอร์โมเดลจากการ์ตูนญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวละครของฟิกเกอร์ที่จะมารีวิวในวันนี้ก็มาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะ ก็เป็นการ์ตูนที่กำลังฮอตฮิตในช่วงนี้มากๆเลยเนาะเป็นตัวละครหญิงตัวหนึ่งนะคะที่เพิ่งจะวางจำหน่ายออกมานะคะ เป็น ฟิกเกอร์ของลาย Qposket นั่นเองเนาะจากค่ายแบรนด์เพสโตนะคะ ก็เพิ่งจะวางจำหน่ายออกมาได้เร็วๆนี้นั่นเองนะคะแบบแบบว่าเพิ่งได้มาถึงมือวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็คือชาดา น้องซึยูริคานาโอะตัวนี้นั่นเองนะคะ นี่เป็นตัวละครที่ ไม่รู้ว่าเป็นนางเอกหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจหมายถึงว่าเป็นแบบคู่กับทันจิโร่หรือเปล่าอะเออไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเราซื้อมังงะมาก็จริงแต่เรายังไม่อ่านสักเล่มเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าน้องเป็นนางเอกตัวจริงของพระเอกคนเราหรือเปล่านะคะ ก็ใครรู้ก็อย่าเพิ่ง spoil นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนเลยอะ คือกล่องลายนี้สวยมากจริงๆนะคะ กล่องลาย Qposket ของดาบพิฆาตอสูรนะคะ อย่างน้อง คานาโอะเนี่ยเขาก็ไม่มีฮาโอริที่แบบว่าเป็นลวดลายเนาะแต่ว่าเขาก็ทำลายของกล่องออกมาได้ค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆกันอีกทีนะคะ ก็ได้มาในราคาที่ค่อนข้างถูกนะประมาณเจ็ดร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูข้างในกล่องกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ตัดมาที่ภาพ close up กันแล้วนะคะอันดับแรกก็ให้ดูกล่องอีกทีนะคะ เห็นไหมสวยมากเลยนะทุกคน กล่องน้องสวยมากจริงๆนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นด้านหน้ากล่องนะ แล้วก็ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังของกล่อง อันนี้จะ close up หน้าให้เห็นชัดๆเลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี A กับสี B เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เก็บสี A มันเหมือนเดิมนะเพราะว่าสี B มันดูแบบไม่ค่อยถูกทางเท่าไหร่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมาแกะให้ดูข้างในกล่องกันเลยนะคะ ก็ เราก็แกะจากด้านล่างเนาะ ก็จะมีลังพลาสติกไว้กันกระแทกเหมือนเดิมนะคะ ด้านในก็จะมีทั้งหมด สาม part เลยนะคะทุกคน part ไม่เยอะนะอันนี้ เดี๋ยวมาดูกันทีละชิ้นเลยนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็น part หัวก่อนเลยนะคะ ก็สวยมากทุกคน อันนี้คือตาน้องก็จะออกสีม่วงๆอย่างนี้เนาะ ส่วนผมก็คือสีดำเข้มมากนะคะ แล้วก็กิฟ กิฟโบผีเสื้ออันนี้คือน่ารักมากทุกคน เราชอบมากเลยอะ คือมันแบบมันสวยอะเออ ชอบมากนะคะนี่ แล้วก็ชิ้นต่อมาเป็น part ลำตัวของ น้องนะคะ อันนี้ประมาณนี้นะคะ ตรงตรงฝักดาบนี่ก็งอๆนะทุกคน เนี่ย เพราะว่ามันได้มาเขาไม่มี ไม่มีแยกดาบกับตัวให้เหมือนของชุดคุณกิยูนะ ก็เลยเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีดาบที่ติดกับตัวน้องมาเลยนะ อันนี้ที่เราได้มารู้สึกมันจะมีตำหนิตรงนี้ด้วยนะทุกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่า ตำหนิสีจุดสีแดงตรงเสื้อคลุมนะคะ แล้วก็มีตำหนิตรงปลายเสื้อคลุมสีขาวตรงนี้ด้วยอะเนี่ยดำๆ อันนี้ก็เป็นล็อตดรีมทอยนะคะ ค่อนข้างมีตำหนิเยอะเลย แล้วก็เนี่ยตรงดาบอันเนี้ยมีอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนเห็นปะสีเลอะตรงดาบอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะที่มันเลอะเป็นสีชมพูอะงงมาก อ่ะแล้วก็มาที่ part สุดท้ายก็เป็นฐานสีดำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาประกอบกันดีกว่า ประกอบไม่ยากนะคะ มีแค่สาม part เองเนาะ เนี่ยเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ที่ part ฐานตรงนี้ เสร็จแล้วนี่นะคะ น่ารักมากๆเลยก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Qposket ของน้องคานาโอะซึยุรินะคะ จากดาบพิฆาตอสูรนะคะ เพื่อนๆชอบน้องคานาโอะไหมเอ่ยเราว่าน้องน่ารักมากเลยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง vaniRIN sky Channel แล้วก็กดติดตามเราใน TikTok ด้วยนะคะ ชื่อบัญชี vanirin underscore sky นะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูแล้วก็ดูจนจบด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ